สนับสนุนโดยปตท.พลังที่ยั่งยืน PTT Global Chemical จำกัดมหาชน
ค่ะก็ในช่วงนี้เองนะคะเราก็กลับมาสู่การใช้ไฟฟ้ากำลังการผลิตไฟฟ้าในบ้านเรากันบ้างนะคะก็สำหรับประเทศไทยเองเนี่ยนะคะท่านรองผู้ว่าการพัฒนาโรงไฟฟ้าคุณรัตนชัยนะคะก็บอกว่าคือก็มีความกังวลนะว่าหากประเทศไทยเราเนี่ยไม่สามารถสร้างโรงไฟฟ้าได้เนี่ย
ค่ะ <laughs> อืม
อาจจะมีปัญหาเกิดปัญหาไฟตกไฟดับได้
โดยเฉพาะภาคใต้
ใช่เพราะว่าภาคใต้เนี่ยมีความต้องการใช้ไฟฟ้าเนี่ยค่อนข้างจะเติบโตมาก
แล้วก็บอก ระยะเวลามาด้วยนะว่าอาจจะภายใน5
ใช่ค่ะ
ปีนะ
ใช่เพราะว่าภาคใต้เนี่ยมีความต้องการใช้ประมาณ
อืม
8-10% ต่อปีขณะที่ทั้งประเทศเลยเนี่ยความต้องการใช้ไฟฟ้าในที่ประมาณ 3-4% ต่อปี
อืม
ซึ่งเป็นการเติบโตตามเศรษฐกิจแต่ว่าภาคใต้เนี่ย
อืม เติบโตสูงกว่า
เกินมากกว่า
ไม่เพราะว่าเขามีการท่องเที่ยวมีอุตสาหกรรมมีอะไรด้วยไง
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะก็ทำให้ความต้องการของเขาเนี่ยสูงขึ้นดังนั้นเนี่ยก็ต้องมาดูในเรื่องของกำลังการผลิตละ
อืม ค่ะ อืม
ว่าจะเป็นยังไงนะคะต้องมีการสร้างใหม่เพิ่มขึ้นแน่นอน
อืม ก็ กำลังการผลิตไฟฟ้าของประเทศไทยอ่ะอย่างปี
ค่ะ
2555 เนี่ยก็จะอยู่ที่ประมาณ 26,348 เมกะวัตต์นะคะแต่ว่าถ้าเกิดว่าหากไม่มีการก่อสร้างเนี่ยอันนี้จะเป็นตามแผนพัฒนากำลังการผลิตไฟฟ้าระยะยาวหรือว่า
ค่ะ
PDP เดิมนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดว่าไม่มีการก่อสร้างเลยเนี่ย นี่นะคะก็จะเกิดปัญหาแน่นอนคุณกัญญาอย่างที่บอกนะคะ
ค่ะ
ก็เพราะว่าโรงไฟฟ้าเก่าๆมันจะหมดอายุลงเรื่อยๆไง
อืมใช่ค่ะ
ใช่ไหม แล้วก็ กำลังการผลิตมันก็จะลดเหลือประมาณ 17,245 เมกะวัตต์
ค่ะ
ในปี 2573
ค่ะ
แต่ว่ากำลังการผลิตมันลดจริงอ่ะแต่ความต้องการใช้มันเพิ่มขึ้นมันสวนทางกันไง
อืม ใช่เห็นบอกว่าปี 2573 เนี่ยความต้องการใช้เนี่ยจะสูงถึง
ใช่ไหม อืม
52,256 เมกะวัตต์เลยทีเดียว
อือหือ
เยอะมาก
อืม
แล้วก็ไม่ใช่ว่าแค่ว่ามีกำลังการผลิตพอใช้นะ
ต้องมีปริมาณสำรองด้วยเพราะฉะนั้น
ต้องมีสำรองด้วย
กำลังการผลิตรวมกำลังสำรองแล้วเนี่ยคือถ้าใช้ประมาณ
ค่ะ
52,000 เมกะวัตต์เนี่ย กำลังการผลิตบวกปริมาณสำรองเนี่ยมันก็น่าจะอยู่ประมาณสัก 70,000 กว่าเมกะวัตต์นะคุณกัญญา
ซึ่งสูงมากนะคะก็ทำให้ทางรัฐบาลนะคะเขาก็พยายามปรับปรุงแผนพัฒนากำลังการผลิตไฟฟ้าระยะยาวหรือว่า
สูงมากสิคะ
PDP
ก็นี่ไง
ตอนนี้ก็อยู่ระหว่างการทำอยู่
ก็นี่ไงก็ต้องหาโรงไฟฟ้าใหม่เข้ามาไงเพราะว่าถ้าไม่สร้างเนี่ยมันจะมาจากไหนอะ
ค่ะ
70,000 เมกะวัตต์อะใช่ไหม
ค่ะก็บอกว่าจะลดการใช้ก๊าซเนี่ยให้เหลือ 50%
ค่ะ
แล้วก็เพิ่มถ่านหินเนี่ยจาก 18% เนี่ยเป็น 30%
นะคะ
ก็เกือบเท่าตัวเนาะ
ค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็ต้องมาลุ้นกันนะ
ค่ะ อืม
ว่าโรงไฟฟ้าถ่านหินเนี่ยเราก็ดูนะว่าโรงไฟฟ้าถ่านหินที่กระบี่นะคะโรงไฟฟ้าถ่านหินที่เทพาเนี่ยมันจะก่อสร้างได้ตามแผนหรือเปล่านะหรือว่าในอนาคตเนี่ยรัฐบาลอาจจะเปิดประมูลให้
ค่ะ ค่ะ
ผู้ผลิตไฟฟ้าเอกชนรายใหญ่หรือว่า IPP เนี่ยเข้ามาประมูลโรงไฟฟ้าถ่านหินก็ได้นะเพราะว่าตอนนี้ก็มีหลายรายนะคุณกัญญาที่ออกตัวมาอย่างเช่น
ค่ะ
BLCP อย่างเงี้ยซึ่งเขาประสบความสำเร็จในการก่อสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินที่นิคมอุตสาหกรรมมาบตาพุดจังหวัดระยองใช่ไหมคะแล้วก็เดินเครื่องอยู่ตอนนี้นะคะ
อืม ค่ะ ค่ะขณะที่กฟผ.เองนะคะก็ถือว่าเป็นหน่วยงานหลักในการสร้างความมั่นคงทางด้านไฟฟ้า
ค่ะ
เขาก็บอกว่าเขามีกำลังการผลิตรวมตอนนี้อยู่ที่ 8,714 เมกะวัตต์ แล้วก็ต้องมีการลงทุนใหม่นี่คือจะต้องสร้างใหม่ให้ได้
อืม
8,700 เมกะวัตต์
อืม อืม
เงินลงทุนเนี่ยประมาณกว่าแสนล้านบาทก็จะเป็นการก่อสร้างโรงไฟฟ้าใหม่
อืม อืม
ปรับปรุงโรงไฟฟ้าเดิมนะคะก็อย่างที่บอกเมื่อกี้นี้ว่ามีกระบี่ใช่ไหมคะ
ค่ะ มีเทพา
แล้วก็มีเทพา
อืม
แล้วก็ยังต้องมีพลังงานทดแทนอื่นๆด้วยไม่ว่าจะเป็นพลังงานลมพลังงานแสงอาทิตย์
ใช่ ค่ะ
นะคะ
ก็ น่าสนใจนะเพราะว่า ตอนนี้เองก็ต้องบอกว่าเราค่อนข้างลำบากนะในเรื่องของการก่อสร้างโครงการขนาดใหญ่นะคะไม่ใช่เฉพาะโรงไฟฟ้าอย่างเดียวนะ
ค่ะ ค่ะ
โครงการขนาดใหญ่อย่างอื่นก็มีปัญหาใช่ไหมอืม
ใช่ค่ะ ก็ คุณรณชัยบอกด้วยนะคะว่าคือถ้ากรณีที่เกิดสุดวิสัยจริงๆเนี่ยไม่สามารถสร้างโรงไฟฟ้าถ่านหินได้เนี่ย
อืม
ประชาชนก็ต้องยอมรับนะคะว่าต้องมีการนำเข้า
อืม
LNG จากประเทศซื้อไฟจากประเทศเพื่อนบ้าน
อืม อืม
นะคะก็แน่นอนว่าอันนั้นแหละค่าไฟฟ้าเนี่ยจะสูงขึ้นและประชาชนอย่างเราๆเนี่ยก็ต้องยอมรับให้ได้
อืม มันไม่ยอมรับไม่ได้เพราะว่ามันเป็นโดนความจำเป็นบังคับไปแล้วว่าคุณต้องจ่ายไง
ค่ะ ค่ะ
เพราะไม่มีใครมารับภาระแทนอยู่แล้ว
ใช่ก็หวังว่านะคะคือ
ถูกไหม อืม
กำลังการผลิตใหม่ๆเนี่ยก็ต้องเกิดขึ้นนะต้องเกิดขึ้นได้แต่ว่า
อือฮึ ค่ะ
คือเราจะต่อต้านหรือว่าเราจะมีอะไรกันก็พยายามมาพูดคุยกัน
อืม
ว่าต้องการให้ทางกพ.หรือว่าทางหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเนี่ยเขาดูแลเรื่องไหนเป็นพิเศษนะคะไม่ใช่ว่าจะคัดค้านอย่างเดียวแบบไม่ลืมหูลืมตาเลยมันก็ไม่ใช่นะ
อืมค่ะ <laughs> อืม เพราะว่าจริงๆแล้วเรื่องการก่อสร้างโรงไฟฟ้าเนี่ยประเด็นหลักมันจะมีอยู่ 2-3 อย่างนะคุณกัญญาเรื่องแรกก็คือว่า
ค่ะ
เราผลิตให้เพียงพอต่อความต้องการนะ
ค่ะ
เมื่อผลิตให้เพียงพอต่อความต้องการแล้วเราต้องเลือกประเภทโรงไฟฟ้าว่าโรงไฟฟ้าประเภทไหนที่จะสร้างความมั่นคงและสร้างเสถียรภาพในระยะยาว
ค่ะ ค่ะ
แล้วประเด็นที่3ก็คือแล้วโรงไฟฟ้าที่เราเลือกแล้วสามารถก่อสร้างในพื้นที่ใดได้บ้าง
อืม
ไม่ใช่ว่าคุณสร้างได้ทุกที่ในประเทศไทยนะ
ค่ะ
บางทีเนี่ยพื้นที่เหล่านั้นอาจจะไม่ได้เหมาะกับการก่อสร้างโรงไฟฟ้าประเภทนั้นประเภทนี้
ค่ะ
และเรื่องสุดท้ายก็คือว่าประชาชนในพื้นที่เนี่ยยอมรับโครงการนั้นๆหรือไม่
อืม
นะคะเนี่ยถึงมีสี่เรื่องเนี้ย ถึงจะสร้างโรงไฟฟ้าได้หนึ่งโรง
ก็หวังว่า
มันยากไหมล่ะ
ประชาชนก็อาจจะให้การยอมรับนะคะในพื้นที่แต่ว่าเราเองก็ต้องให้เหมือนกับว่าให้ประชาชนในพื้นที่เขาเนี่ยมีสิทธิพิเศษไง
อ่า ค่ะ เอาแน่นอน
พอเขาให้เราสร้างโรงไฟฟ้าได้ก็ใช่อาจจะแบบมีเงิน
เขาเป็นผู้เสียสละไงเขาเป็นผู้เสียสละ
รอบกองทุนโรงไฟฟ้า
ได้เข้าไปทำงานในโรงไฟฟ้านะคะ
ใช่ค่ะ
ได้ใช้เงินกองทุนรอบโรงไฟฟ้ามีการเอาเงินเนี่ยไปพัฒนาคุณภาพชีวิตคุณภาพสังคมในพื้นที่แล้วมีการเรียกร้องกันอีกข้อหนึ่งนะ
ค่ะ ค่ะ
ชาวบ้านแถวนั้นใช้ไฟถูกได้ไหม เนี่ยมีการคุยกันหลายหลายครั้งแล้วนะ
ก็ ทางรัฐบาลก็ต้องมาดูกันนะคะว่ามาชั่งน้ำหนักกันว่าไอ้สิ่งที่ทางชาวบ้านเขาขอร้องเนี่ย
อืม อืม
กับสิ่งที่ทางภาครัฐหรือว่าทางประเทศชาติจะได้เนี่ย
ค่ะ
มันสมดุลกันไหมมีความเหมาะสมไหม
อืม ค่ะอืม
นะคะจะได้มีโรงไฟฟ้าใหม่เกิดขึ้นได้คือประชาชนอย่างเราเราจะได้ไม่ต้องกังวลว่าในอนาคตเนี่ยจะมีปัญหาไฟตกไฟดับยังไงนะคะ
อืมคือตอนนี้เนี่ยไม่ต้องห่วงเรื่องพลังงานทดแทนเลยนะเพราะว่าเมื่อเร็วๆนี้เองเนี่ยรัฐบาลก็เพิ่งอนุมัติให้มีการเปิดรับซื้อ
ค่ะ
ไฟฟ้าจากพลังงานแสงอาทิตย์เพิ่มใช่ไหมคะแต่เพียงแต่ว่า
ค่ะ 800 เมกะวัตต์
โครงการเหล่านี้ก็ไม่ได้เข้าได้ง่ายๆเหมือนกันนะคะคือทุกโครงการต้องใช้เวลาใช้ความสามารถในการก่อสร้างทางนั้นนะคะอืม
ค่ะ ค่ะก็มารอลุ้นกันนะคะว่า
อ่า
ประเทศเราต่อไปจะเป็นยังไงนะคะมีกำลังการผลิตใหม่ๆเข้ามาหรือเปล่าหรือว่า
อืม อืม
จะต้องซื้อไฟหรือว่าทำให้ค่าไฟแพงหรือว่ามีปัญหาไฟตกไฟดับก็ต้องมารอดูกัน
อืม อืม
นะคะเราก็สองคนก็จะเอาข่าวสารด้านพลังงานเนี่ยมาเสนอกันแบบนี้ต่อๆไป
อืม ค่ะ นั่นก็เป็นเรื่องราวพลังงานดีๆนะคะที่เรานำมาฝากคือพูดปัญหาภาพรวมไฟฟ้าในบ้านเราแล้ว
ค่ะ ค่ะ
มีเคสเป็นกรณีพิเศษนะคะที่เราไปดูกันมาแล้วก็หยิบยกกันมาเล่าให้ฟังในวันนี้นะคะว่าที่เยอรมนีเนี่ยเป็นยังไงบ้างเขาใช้อะไรกันบ้างเขาทำกันยังไงและทำไม
ค่ะ ใช่ค่ะ ค่ะ
บ้านเขาเนี่ยถึงมีความมั่นคงทางด้านพลังงาน
อยู่กันได้ด้วยกับชุมชน
นะคะอืมค่ะแหม
ค่ะ
วันนี้
เวลา
เวลาหมดนะใช่ค่ะ
พูดคุยกันแบบเต็มที่เลยนะคะเวลาก็หมดลงอีกแล้วนะคะเราสองคนก็ต้องลากันไปก่อนแต่ว่าก่อนจะจากกันไปเนี่ยก็ต้องมีฝากกันไว้นิดนึง
นะคะก็จะเจอกับเราสองคนได้อีกช่องทางหนึ่งนะคะทาง
ค่ะ
97.0 FM นะคะ Energy Time นะคะ 2 ทุ่มครึ่งถึง 3 ทุ่มทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะคะ
ค่ะหรือว่าจะรับฟังเรื่องราวดีๆนะคะกับ CSR Variety นะคะก็จะเป็นทีมงานของเราทุกวันเสาร์ค่ะ 10 โมงถึง 11 โมงนะคะ
97.0 FM เหมือนกันนะคะ
ใช่ค่ะวันนี้นะคะดิฉันสองคนแล้วก็ทีมงานนะคะก็ต้องลากันไปก่อนแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ